สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า และเป็นการสำแดงอันเกิดจากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณของพระเจ้านั้นดลใจผู้เขียนพระคัมภีร์ได้บันทึกไม่ว่าจะเป็นชีวิตของผู้คนไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์เราหลายได้บทเรียนจากพระคัมภีร์มากมายครับพูดถึงชีวิตคนในพระคัมภีร์นะครับ มีชีวิตหนึ่งที่อ่านแล้วรู้สึกหดหู่รู้สึกตกต่ำเพราะอะไรครับเพราะว่าคนคนนี้ เขานั้นมีพลังที่มาจากพระเจ้ามากทีเดียวแต่ว่าความตกต่ำที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยของประทานที่มาจากพระเจ้าได้และคนนี้มีชื่อว่าแซมสันพี่น้องครับชีวิตของแซมสันนั้น ในแง่หนึ่งเป็นการเรียนรู้ครับเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับพวกเราว่าชีวิตตกต่ำนั้นเป็นอย่างไรและเราต้องเรียนรู้มากกว่านั้นครับก็คือต้องเรียนรู้ที่จะไม่ให้ชีวิตตกต่ำหลายครั้งทีเดียว เราอาจจะมีคำถามครับว่า ผม ตกอยู่ในสภาพนี้ สภาพแห่งการตกต่ำนี้ได้อย่างไร เพราะอะไรครับเพราะว่าชีวิตของเราในบางช่วงบางตอนนะครับก็อาจจะเผชิญกับสภาวะตกต่ำถึงขีดสุดๆได้เหมือนกัน พี่น้องครับให้เรามาดูกันนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณห้าครั้งด้วยกันเพื่อที่เราจะ รู้จักชีวิตของแซมสันและเรียนรู้ว่าเราจะไม่ตกต่ำได้อย่างไร ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้บริบทชีวิตของแซมสันก่อนนะครับแซมสันนั้นเป็น ผู้ปกครองหรือเป็นผู้วินิจฉัย ในอิสราเอล ประมาณยี่สิบปีเลยครับและในผู้วินิจฉัยบทที่สิบสามถึงสิบหกนั้น ได้เล่าเรื่องราว ของแซมสันไว้อย่างยาวมากทีเดียวครับเรียกว่ายาวเหยียดเลยนะครับการเริ่มต้นชีวิตแซมสันนั้นเป็นที่น่าประทับใจมากโดยการประกาศของทูตสวรรค์ครับกับพ่อแม่ เหมือนกับเป็น annunciation เลยนะครับก็คือการประกาศของทูตสวรรค์ที่มีมาถึงพ่อแม่ของแซมสันการมาแจ้งข่าวของทูตสวรรค์ว่าเจ้าจะมีลูกชาย ก็เหมือนกับพระเยซูนะครับการแจ้งข่าวของทูตสวรรค์มาถึงนางมารีและโยเซฟแท้จริงแล้วพ่อแม่ของแซมสันเป็นหมันนะครับ ทูตสวรรค์ประกาศบอกว่าทั้งคู่จะมีลูกชายอย่างอัศจรรย์ และเขาจะเป็นผู้วินิจฉัยอิสราเอล หลังจากที่แซมสันเติบใหญ่ เขาก็เป็นผู้วินิจฉัยจริงๆครับวินิจฉัยอยู่ยี่สิบปี พี่น้องครับคำว่าผู้วินิจฉัยนั้นภาษาอังกฤษใช้ว่า judge นะครับ judge ก็คือผู้พิพากษานั่นเอง ผู้พิพากษาหรือผู้วินิจฉัยนั้น ก็คือคนที่ตัดสินคดีความครับ และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับยังเป็นผู้ปกครองยังเป็นผู้นำทัพด้วย แซมสันนั้นเป็นแม่ทัพ และเป็นหัวหน้าเผ่า ศัตรูตัวยงของอิสราเอลในเวลานั้นก็คือชาวฟิลิสเตียครับ พี่น้องเห็นนะครับว่าแซมสันนั้น บังเกิด อย่างอัศจรรย์นะครับด้วยการแจ้งข่าวของทูตสวรรค์ที่มีมาถึงพ่อแม่ที่เป็นหมัน ในเวลาเดียวกันก็มีของประทาน พร้อมทุกอย่างครับ ก็คือกำลังหรือพลังที่เหนือธรรมชาติ หน้าตาก็ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เนี่ยครับคือต้นทุน ซึ่งเป็นของประทานสำหรับผู้วินิจฉัยแซมสันโดยเฉพาะเลย แต่ทว่า แม้ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาเองนั้น ไม่ได้ใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ครับ และสิ่งนี้ ก็กลับกลายเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่ทำร้ายตัวเอง พี่น้องคงเคยได้ยินนะครับว่า ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ก็คือตัวเอง แซมสันนั้นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมีต้นทุนสูงครับ แต่เขากลับทำตัวเสเพล และหาเรื่องเดือดร้อนสารพัดมาใส่ตัว น่าเสียดายครับ ที่ธรรมชาติมนุษย์ ทั้งท่านและผม ทุกๆคนนะครับก็เหมือนเหมือนกันหมด และเราเองในปัจจุบันก็อาจจะเผลอเรอตกหลุมพรางแบบเดียวกับแซมสันได้ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง แซมสันในที่สุดเขาทำลายชีวิตตัวเองเพราะเขาตัดสินใจ เลือกสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตถึงสามครั้งสามครา และมิหนำซ้ำ เขาก็ไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองด้วย แซมสันนั้นเป็นตัวอย่างของคนที่ มักหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว ด้วยวิธีทั่วๆไปครับสามวิธี พี่น้องครับถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้แยกแยะหลุมพรางทั้งสามนี้ได้ เราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาที่เจออยู่ในทุกวันนี้ได้และสามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาบางอย่างในอนาคตได้ แล้วแน่นอนครับว่า ชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำ และหลุมพรางทั้งสามหลุมพรางนี้ ผมจะพูดอย่างรวดเร็วในวันนี้ครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพรวม หลุมพรางแรกครับ เรื่องเดือดร้อนจะมาหาเราแน่นอน ถ้าเราไม่รู้จัก เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากความผิดพลาด นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำครับ นี่คือหลุมพรางแรก การเรียนรู้ จาก ความผิดพลาดของตัวเองมนุษย์นั้นต้องถอดบทเรียนครับ ถอดบทเรียนเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ อันนี้คือ ทักษะหรือ skill นะครับ หลุมพรางประการที่สองครับ ชีวิตจะตกต่ำ ถ้าเรา มีคนแวดล้อมที่ไม่ดี นี่คือสิ่งแวดล้อมครับ แซมสันนั้นตกต่ำเพราะว่าเขาเลือกเพื่อนผิดครับ เขาอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนที่ไม่ดี นี่คือความตกต่ำหลุมพรางประการที่สอง หลุมพรางประการสุดท้ายครับ ที่ทำให้ชีวิตตกต่ำ ก็คือไม่จริงจังเรื่องพระเจ้าไม่เอาจริงเอาจัง ในเรื่องพระเจ้า ไม่ระมัดระวัง เรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ก็คือเรื่องราวฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องครับทั้งสามเรื่องนี้ครับมีความสำคัญมาก ผมขอทบทวนนะครับ ประการแรกหลุมพรางประการแรกที่ทำให้ชีวิตตกต่ำ ก็คือ เราไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาด หลุมพรางประการที่สอง ก็คือเรามีสิ่งแวดล้อมหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เช่นเพื่อน เช่นสังคม ประการที่สามครับ เราไม่จริงจังไม่เอาจริงเอาจังในเรื่องของพระเจ้าเท่าที่ควร และนี่คือหลุมพรางทั้งสามหลุมครับ เราจะมาดูชีวิตของแซมสันนะครับดูว่าต้นทุนเขาสูงขนาดไหน แซมสันนั้นเป็นนาสีตั้งแต่เกิดนะครับแซมสันได้รับการเลี้ยงดู ให้แยกจากเด็กทั่วๆไป ในฐานะเด็กมหัศจรรย์ การเลี้ยงดูแบบนี้ครับเป็นการเลี้ยงดูที่ฝึกขนขึ้นมาเหมือนกับการที่ เราจะฝึกแม่ทัพฝึกนักรบหรือแม้กระทั่งฝึกนักบวช ในฐานะเด็กที่พระเจ้าได้มอบประทานให้กับพ่อแม่ของแซมสันนั้น และนี่คือต้นทุนสูงมากครับเพราะว่าการเลี้ยงดูนาสีนั้น เขาต้องเลี้ยงอย่างประคบประงมอย่างดีและด้วยคำสอนด้วยระเบียบวินัยของชีวิต คำว่านาสีนะครับหรือพวกนาสี ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Nazarites นะครับ มาจากภาษาฮีบรูครับ คือนาซานาซานั้นแปลว่างดครับ งดเพื่ออุทิศตัวเองกับพระเจ้า ในหมู่ชาวฮีบรูโบราณนะครับ คนที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีการถูกแยกออกและทำเครื่องหมาย ทำเครื่องหมายอุทิศชีวิตให้กับบางสิ่งบางอย่าง และที่สำคัญที่สุด คืออุทิศให้กับพระเจ้า เขาจะมีชีวิตที่งดมีชีวิตที่แยกตัวเพื่ออุทิศครับ ชีวิตของนาสีหรือนาสไรนั้น จะต้อง อุทิศตัวแยกและงดจากของดื่มมึนเมาหรือเหล้า เดิมทีนั้น ชาวนาสีหรือพวกนาซาไรต์นั้น ได้รับของประทานพิเศษ และเขามักจะดำรงสถานภาพของนาสีตลอดชีวิตครับ และในเหตุการณ์พิเศษในสถานการณ์พิเศษ นาสีเหล่านี้ครับ ได้รับอนุญาต ให้ทำการถวายบูชา ให้ทำการประกอบพิธีทางศาสนาได้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วประกอบไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าการประกอบพิธีทางศาสนาการถวายบูชานั้น เป็นเรื่องราวของปุโรหิตชนเผ่าเลวีครับไม่ใช่นาสี แต่ว่านาสีนั้นถือว่าเป็นผู้ที่รับอนุญาตพิเศษในบางครั้งได้ นาสีในยุคแรกนะครับก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็น Holy Man หรือว่าเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ได้รับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า มาอยู่กับเขา พี่น้องครับการสถิตของพระวิญญาณของพระเจ้านั้นในพระคัมภีร์เดิมเราคงทราบดีนะครับว่าเป็นการสถิตที่ไม่ยั่งยืนไม่ยืนยาวไม่ถาวร เพราะอะไรครับเพราะว่าจากเหตุการณ์หรือจากการบันทึกในพระคัมภีร์นั้น โดยเฉพาะยิ่งพระคัมภีร์เดิม เราไม่ได้เห็นถึงว่าพระวิญญาณสถิตอยู่กับใครเป็นพิเศษตลอดไป มีเข้าเข้าออกออกได้นะครับ เพราะฉะนั้น นาสีนั้นเป็น วิถีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้น ของประทานตรงนี้เป็นเรื่องราวของสติปัญญาเป็นเรื่องราวของการตัดสินเป็นเรื่องราวของนักรบเป็นเรื่องราวของพลังเหนือธรรมชาติ เป็นตัวแทนของพระเจ้า ในการเผยพระวจนะได้ และในชีวิตของแซมสันนี้เราเห็นพลังที่เหนือธรรมชาติที่แสดงออกโดยการ งอกขึ้นของเส้นผมและนี่คือสัญญาณแห่งอำนาจของพระเจ้าอิสราเอลครับ ถ้าถามว่าของประทานเหล่านี้ พลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้ การแยกตัวการงดเว้น การอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้า มีความสำคัญครับเพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้ แต่แซมสันนั้นตกต่ำและผิดพลาดไปหมดเลย นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะจากกันในวันนี้ ผมมีคำถามถามพี่น้องครับ ว่า พี่น้องครับเราแต่ละคนมีของประทานพิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เราแต่ละคนมีความไม่เหมือนกันเราแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะ อะไรครับเป็น สิ่งที่ท่านมั่นใจว่าเป็นของประทาน ที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา คำถามต่อไปก็คือท่านได้ใช้ของประทานนี้ต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่น ในการรับใช้พระเจ้าในการปฏิบัติผู้อื่น ปฏิบัติ รับใช้ซึ่งกันและกันแล้วหรือยัง หากยัง ผมอยากจะใช้เวลานี้นะครับเชิญชวนพี่น้องที่จะ สงบนิ่งใคร่ครวญ ว่าท่านมีของประทานอะไรผมมีของประทานอะไร และเราจะใช้ของประทานเหล่านี้ ด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ ด้วยการอุทิศ ชีวิตที่อุทิศถวายแด่พระเจ้าถวายของประทานต้นทุนที่พระเจ้าประทานให้กับเราสูง เพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ สร้างชีวิต สร้างสาวกต่อไป อาเมน